มีถูกหนักๆครั้งหนึ่งก็มีถูกอยู่ อ่าถูกหนักๆอยู่สสองแสนกว่า
โอ้
เอ่อรวมแล้วก็สามแสนกว่า แต่ว่ากับสี่แสนเจ้า เจ้าหนึ่งเขาเขาไม่จ่ายไปแสนกว่าบาท
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
เออจะออก
นมัสการครับปู่ครับ
นมัสการค่ะปู
เออเจริ่ญเจริญ
ครับผม
อ่าอ่า
คือวันนี้จะมาสอบถามนะครับ สอบถามปู่ส่งลูกจบปอเอกนะครับ สูตรนี้สูตรสูตรนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ที่ว่าส่งลูกจบปอเอก
สูตรเดียวนี่แหละ สูตรเดียวนี่แหละ
สูตรเดียวคือเท้าความสมัยก่อนนี่คือปู่ขับแท็กซี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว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 ปีสี่ศูนย์น่ะเศรษฐกิจมันย่ำแย่
ครับผม
แล้วทีเนี้ยบังเอิญไปเจอ คนคนหนึ่งเขาใจดีเขานั่งรถแล้วเขาก็บอกวันนั้นหวยออกพอดี
ครับ
เขาก็เลยก็คุรถมันติดก็คุยกันเรื่องหวยนี่แหละ ทีเนี้ยเขาก็เลยเอากระดาษ
อืม
มาฉีดขีดแล้วก็ทำไปให้เราแล้วเขาก็วงกลมว่า พี่งวดวันเนี้ย ถ้าพี่ชอบพี่ไม่ต้องไปซื้อตัวอื่น ซื้อสี่สองตัวเดียว วงกลมวงกลมให้เลย
โอ
โอ
แล้วสู้ตรที่เขาทำเขาก็ไม่ได้
้
เราก็ไม่ได้เอาทิ้ง เขาก็ทิ้งไว้ในรถเรา
ครับ
นี่ปรากฏว่าเราไปซื้อมันก็ออก ตรงตรงๆเด้เขาบอกซื้อล่างอย่างเดียวนะ
โอ้ ของปู่นี่ล่างอย่างเดียวเหรอครั้บ
โอ
เออตอนนั้นตอนนั้น
ครับ
ออกมาตรงนี้เลยก็คือสี่สองอย่างเดียวเลย
ค่ะ
โอ้
พอ
แม่น ๆ เลยค่ะ
เออพอพองวดหลังมาเราก็เอ้ยพอมันออก เราก็วิ่งไปไปวิ่งดูไปที่รถว่า เอ๊ะ กระดาษที่เขาที่เขียนให้น่ะ มันยังอยู่ไหม
ครับ
เขาไม่ได้บอกว่าให้เรานะ สูตรเนี้ย
เอ้า
เขาทำให้เราดู
อืม
โอ้
เราก็ไปดูปรากฏว่า มันยังทิ้งอยู่นะอยู่หน้ารถอยู่พอดีอ้าวมันก็ยังอยู่ทีนี้เราก็เอามาทำทำตามนั้น
ครับ
ก็ได้มาเรื่อย ก็จะเลี้ยงชีพมาจนกระทั่งว่า เอาตัวรอด
โอ
ก็ถูกมาเรื่อยแต่ถูกไม่ถูกไม่เยอะนะไม่พอที่จะรวย
้ ครับ
แต่ตัวทุนเรามันน้อย เราหาเช้ากินค่ำสมัยก่อนนะนะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีก็เลยได้อยู่สองแสนกว่าเท่านั้นเอง
โอ้สูตรนี้ สูตรนี้ใช่ไหมครับปู่
สูตรนี้แหละ
นั่นแหละครับผมวันนี้ขออนุญาตถามประวัตินะครับผม
อืม
FC บางท่านอาจไม่รู้นะครับ
อ่าอ่านั่นแหละ
ครับ ก็เลยตอนนี้ปู่ไปบวชใช่ไหมครับผม
เขาบวชตั้งแต่ปีห้าห้าแล้ว
โอ้บวชนานแล้วเนอะปู่เนาะ
พอพอลูก พอรู้ว่าลูก ได้งานทำมีอาชีพเลี้ยงแม่เขาได้แล้ว เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องได้แล้วเขาก็เขาจบโปรแกรมเมอร์น่ะนะ
โอ้ครับผม
อ่าเขาจบเอกโปรแกรมเมอร์
ครับ
ก็เลยก็คุยกับเขาว่าถ้าอย่างนั้น ถึงพ่อจะขอหันหน้าเข้าวัดไปทำไม
ครับ
ไปบวชนะเที่ยวก็ตามใจพ่อ
ครับ
ก็ไม่ได้บวชคือไม่ได้บวชมาตั้งแต่เล็กไง ตั้งตั้งแต่เป็นหนุ่มก็ไม่ได้บวชไง
อ๋อครับผม แต่ปู่แต่ปู่ก็คำนวณสูตรนี้มาตลอดใช่ไหมครับปู่
ก็เลยก็จะบวชสักสิบห้าวันนะ ก็จะว่าจะบวชสักสิบห้าวันก็ ก็บวชมามันก็ดีมันก็อยู่มาเรื่อยๆเท่าทุกวันนี้แหละ
ยาวเลย อ๋อ
พอบวชมา เราเรียนเรายังไม่รู้พระธรรมวินัยดี เราก็มาศึกษาเราก็กลัวมันจะผิดวินัยเราก็หยุดมาหยุดมาห้าปี
ครับ
ค่ะ
ไม่ทำไม่แตะไม่อะไรเลยหยุดห้าปีพอครบห้าพรรษาได้เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็มาศึกษาพระธรรมต่อ
อ๋อ
โอ
ถ้าศึก้ษาพระธรรมวินัยก็มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมันก็เป็นการปลดทุกข์ให้กับพุทธบริษัทเราก็เลยเอากลับมาทำอีกเพราะว่า
ครับผม ครับ
อ๋อ
สูตรมันอยู่ในสมองเราอยู่ไง
โอ้ยอยู่ในสมองนะปู่เนาะ
อ่า
ทีนี้ลูก
ก็เลยกลับมาทำ
อืม
ทีทีนี้ลูกจะขอสูตรล่างปู่นะครับผมวันนี้เอาไปฝาก
มาทำให้
FC ก่อนนะครับ สูตรนี้แหละครับ
ค่ะ
เนี่ย วันนี้เลยถามปู่
อ่าสูตรเนี้ย
ใช่ครับปู่ครับ
จะขอสูตรเลยเหรอ
ไม่ไม่ให้ปู่ที่ปู่คำนวณแล้วอะครับผม
อ่าอ่าเอางวดนี้ต่อไปนี้ไม่ปล่อยเยอะนะ
ครับ
ค่ะ เอาแคนๆเลยค่ะปู่
เอาสั้นๆเลยถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้สูตรมันเพี้ยนว่ะ มันเพี้ยนมันมันเพี้ยนนี่ไม่หลุดนะไปบนมั่งอะไรมั่งอ่ะ
อืม
ครับ
อ่าเอาอย่างนี้ดีไหมอ่ะโอปอ
ยังไงครับปู่
เดี๋ยวปู่ส่งสูตรไปให้ดูด้วยเลย แล้วโอปอไปจับเอาก็ได้นะ
อืมเดี๋ยว
แต่ปู่จับไปให้ด้วย
อืม
อ่า ให้ปู่จับให้ก่อน
แล้วก็โอปอไปจับเอา
จับคร่าวๆก่อน
ครับผม
มัน
ก็ได้ปู่
จะบอกให้นะ เดี๋ยวนี้มันจุดทะแยงของมันอ่ะ มันจากบนมาหาล่างจากจากบนลงมาหาล่างจากล่างลงไปหาบนอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปู่จะทำทะแยงให้ไปดูนะ
สามารถสามารถไปบนล่างได้ใช่ไหมครับปู่
โอเคไหมถ้าถ้าถ้าปู่ส่งสูตรไปแล้วขีดแล้วขีดทะแยงให้ดูนะนะ
อ๋อครับ
คือมันสามารถ
ค่ะ
กลับเข้ามาแล้วถ้ายังไม่เข้าใจยังไง แล้วก็โทรมาอีกทีหนึ่งก็ได้หลังหลังใหม่นะ
ครับผม
เพราะว่าเอาไว้มันก็ไม่นั่นแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็
ค่ะที่ ที่ปู่จับไว้มีไหมคะ
แต่ว่าตัวหลักคำนวณยังไม่ให้ คือเอาสูตรทำสูตรที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยส่งไปให้ดูเลยไง เดี๋ยวนี้งวดนี้ก็ส่งออกรายกลุ่มส่งไปแล้วนะ
อ่ามีตัวไหนบ้างครับปู่ครับ
อ๋อ
เอาบนอย่างเดียวแปดเอ่อห้าแปดสี่
บนนะครับห้าแปดสี่
ค่ะ
ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่
ข้างล่างสี่ห้า
สี่ห้า
แล้วก็แปดสี่
ครับ แปดสี่
เก้าสี่
ครับ
เท่านี้
อ่าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดงวดที่แล้วมันออก ตัวเนี้ยที่จุดตัวตัวหนึ่งเจ็ดนี่แหละแต่ปูตัดออกไปนะถูไม่เอาลงอ่ะ มันไปออกศูนย์หกนะ
ครับ อืม
ตัวคันคันถ้าถ้าถ้าออกตามจุดนี้มันก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดงวดเนี้ย ข้างล่างนะ
อืม ครับ มีวิ่งไหมครับปู่
เดี๋ยวจะถ่าย วิ่งเหรอวิ่งแปดกับสี่บนล่างเลย
ครับ วิ่งแปดกับสี่บนล่าง หลักร้อยมีไหมครับ
อ่าเด่นที่สุดคือแปดหลักร้อยมีห้ากับมีห้ากับหก
ห้ากับ
เด่นห้าเด่นห้าเอาห้า
ห้ากับหกคือหลักร้อย
หลักร้อยเด่นห้า อ่า เดี๋ยวจะส่งชุดเต็มไปให้
โอ้ครับผม
โอปอดูแล้วก็จะส่งสูตรให้ดูนะ
ครับ
ดับล่างหกนะงวดเนี้ย
<laughs> เอาอยู่ไหมปู
เรียบร้อยเลยไม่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 โผล่โผล่แค่โผล่แค่ออกนอกสถานที่สองครั้งเอ่อเชียงใหม่กับสงขลาออกงวดที่แล้วเอาอยู่ ดับสามไม่มาเลย
ดับ
อันนี้ดับหกล่างใช่ไหมครับปู
อืม หกบ่มา
งวดนี้หกล่างอ่ะถ้า
ล่างค่ะ
ถ้าตามสุดอะถ้าติดหกอะโอกาสเสียเงินเยอะ
อื
อืม ดับหกล่าง
ม แต่แต่ว่าบนมาได้มาได้
บนมาบนมาได้เอกด้วย เป็นตัวเอกด้วยบนน่ะ
ค่ะบนมาได้
บนเป็นตัวเอก
ค่ะ
จะอยู่หลักหน่วย
อ
หลักหน่วย
ื ม
ถ้ามามาอยู่หลักหน่วย
ครับ
นะ แต่ถ้า แต่ถ้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่หลักหน่วยแต่ห้าส่วนใหญ่จะอยู่หลัก
ครับ
จะอยู่หลักร้อย หรือหลักสิบก็เป็นไปได้
ครับ
แต่ห้าเนี่ยข้างบนเนี่ย หลักร้อยน่ะเด่นมาก แต่หลักสิบของ ของงวดนี้ผมว่ามันจะเป็นเลขสี่
หลักสิบใช่ไหมครับปู่
หลักสิบ
อ่าแปดเนี่ยมันจะเมื่อเมื่อกี้บอกว่ายังไงนะ
ครับ
บอกบอกว่าแปดแปดหรือแปดแปดลืมไปแปดแปดหลักสิบพูดผิดพูดผิดแปดอยู่อยู่บนน่ะหลักสิบ
แปดค่ะ แปดหลักสิบ
ครับครับ
งวดเนี้ย เปอร์เซ็นต์สูง หลักสี่หลักสี่อยู่จะอยู่หลักร้อย
ค่ะ
แปดหลักสิบ
คือ
อืม
หกกับสี่เนี่ย อยู่หลักร้อยอ่ะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่หลักหน่วย พูดผิดอยู่เลย อยู่หลักหน่วย
แปดกับสี่หรือหกกับสี่ปู่
เอ่อหกกับสี่อยู่หลักหน่วยแปดอยู่หลักสิบ
อืม ครับผม
ค่ะ
แต่แต่ตัวเด่นที่สุดก็คือแปดสี่นั่นแหละ
แปดสี่
แปดกับสี่เนาะตัวเด่นเนาะ
ห้าบนล่างเลยแปดสี่เนี่ย
โอกาสมาด้วยกันมีนะปู่เนาะ
มัน มีมีเพราะว่าจุดที่มันออกไปจำก็คือตัวแปดสี่นี่ไงเรื่องว่าเนี่ยไม่เก้าห้าห้าเก้างวดนั้นเนี่ยที่มันเข้าทั้งบนทั้งล่างนั่นไง
ครับ ครับผม
ก็ก็คือจุดนี้แหละ นะ
อืม
เดี๋ยวส่งส่งไอ้สูตรไปแล้วอุปดูแล้วจะเข้าใจ
ครับผม ครับ ครับปู่
อืมค่ะ
เพราะว่าที่ที่ปู่วงกลมแล้วหลวงปู่ปู่ฉีดไปเนี่ย มันสามารถโยงเข้าหากันได้หมด แต่ให้ดูบนจากบนลงมาหาล่างนะ
อืม
ครับ
ค่ะ ปู่มักตัวใดค่ะงวดนี้
แล้วก็ให้ดูจาก ให้ดูจากซ้ายไปหาขวา เอ้ยจากขวาไปหาซ้าย
ครับผม
ค่ะ
จากขวาไปหาซ้าย
ปู่มักตัวไหนไหมครับมีวงกลมตัวไหนฝาก
นะขวามือเราไปหาซ้ายมือเรา
FC ไหมครับผม
วงกลมแปฝาก F F C ก็มีสองหาง
ครับ
มีแปดสี่ถึงห้าแปดสี่กับห้าเก้าสี่
ครับ
อ่า แล้วก็ข้างล่างนี่ก็สี่ห้ากับหนึ่งเจ็ด
สี่ห้ากับหนึ่งเจ็ดนะปู่เนาะ
ตัวเน้น
เด่นตัวหนึ่งเจ็ด
เด่นตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ใช่ ข้างบนก็เด่นตัวแปดสี่
อืม ครับ
นะ
ครับผมแปดสี่ห้าแปดสี่นะปู่เนาะ
ห้าแปดสี่กับเออตัวเด่นตัวเด่นห้าแปดสี่นะ
ครับ
แล้วต่อไปนี้ปู่ก็จะไม่ไม่ตัดเยอะแล้วตัดสินใจแล้วมันตัดไปเยอะมันก็ มันนั่นอ่ะเอาชักไม่เกินห้าหางอ่ะเต็มที่แล้วต่อไปเนี้ย
ขนาดนี้พอดีครับปู่ครับ
อ่าเนี่ย ส่งเมื่อนี้ส่งไป
ค่ะพ่อซื้อได้
ส่งไปในไลน์ของเบิกทรัพย์แล้วนะ
โอเคครับปู่ครับ
ค่ะ
ชุดเต็ม
เดี๋ยวลูกจะเข้าไปดูครับผม
เอ่อเดี๋ยวจะส่งสูตร ส่งชุดตัดเนี่ย ชุด ชุดฟันตรงกับชุดกับสูตรนะสูตรนะไปให้ดูนะ
ครับ ครับผม
แต่เดี๋ยวถ่ายแล้วก็ส่งให้ตอนนี้แหละอ่ะวางสายเนี่ยนะ
ครับอ่าขอบคุณครับปู่ครับ
เอ้า พอหรือยังแปดนาทีพอหรือยัง
ครับผมครับปู่
โอเคนะ
ครับ สาธุครับปู่ครับ
อ้าวเจริญขอให้โชคดีขอให้โชคดีนะ
ครับผม
สาธุค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะเบิกทรัพย์
ค่ะตรงตรงเบิกทรัพย์อยู่นี่
เอ
เลขฝันเบิกทรัพย์พอดีพอดีที่น้อง
อ อืม
สิมาอีกบ่จักสี่หาเนาะ
ครับ
บ่แน่ที่นี่จังว่านั่งฟังเลขปู่แต่ว่าว่ามันตรงกันบ่เนาะ FC มักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเผื่อมันตรง FC มักเนาะ
ปู่ส่งลูกจบปอเอกนะครับ
ค่ะ ถือว่าน้อยกว่าสุเทียเนาะจ้ะ
เอาให้ทุกครั้งหลาย อันนี้ปู่เน้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวแคปไว้เลยนะครับผมครับขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับ
ค่ะ เห็นเนาะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ที่มาถือกระดาษให้นะครับเนาะครับขอบคุณครับผม
อืมค่ะ